สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ในช่องมันต้องลองนะครับ ผมเบียร์นะครับ วันนี้เราจะมาแก้เชือกกันดีกว่า ทำภารกิจแก้เชือกกันครับ เผื่อเจอสถานการณ์ไม่คาดคิดหรืออะไร เผื่อเราจะได้เอาตัวรอดได้นะครับ งั้นไปดูกันเลยครับ อ่าที่ผูกแขนนี่คือเป็นสถานการณ์นะครับ จำลองสถานการณ์เอาตัวรอดนะครับ เผื่อวันไหนโดนแล้วแบบทำอะไรไม่ถูกคือเราสามารถใช้ฟันแกะได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสองคนนี้ใครเขาจะเชี่ยวชาญในการเอาตัวรอดมากกว่ากันครับ งั้นเริ่มเลยครับ อืม ดูไว้นะครับท่านผู้ชม เผื่อเจอสถานการณ์ไม่คาดคิด เราก็สามารถเอาตัวรอดได้ ถ้าเจอเชือกนะ <laughs> มีข้อแม้นะครับ ต้องเป็นเชือกนะครับ เป็นอย่างอื่นนี่คงจะเสร็จแน่ครับ ไม่ไหวไม่ไหว โห ท่าทางสีชมพูจะนำนะครับ โอ้โห ไปแล้ว เอายังไงครับ ปึ๊บ โอ้โห สีชมพูดูท่าจะแกะไปได้เยอะกว่านะ ดูสีดำค่อยๆไปครับ สีดำไปเรื่อยๆ สีดำไปเรื่อยๆ สีชมพูใส่เต็มแรงเลยครับ โอ้โห ปึ๊บ เรียบร้อยครับ สีชมพูชนะครับ สีดำเป็นไงฮะ จะแกะได้ไหมครับเนี่ย มันแน่นมากเลย โอ้ สีดำนี่ใช้เวลานานกว่าครับ อือหือ สีดำเวลานานกว่านิดนึงนะฮะ อ๋อ สุดแล้วฮะ สุด สุดเหมือนกันครับ โอ้โห ถึงจะใช้เวลานานกว่าก็หยุดครับ ไหนใครชนะครับ ใครชนะ นี่ ใครแพ้ครับ ไหนคลิปก่อนผมว่าจะชนะเขาไม่ใช่เหรอฮะ คลิป <laughs> คลิปนี้แพ้แล้วเนี่ย บททำโทษในวันนี้ก็ นี่ครับ กะปิกับช็อกโกแลต เป็นอะไรที่ต่างขั้วกันมากเลยนะครับ อ่ะ ทำโทษตัวเองหน่อยครับ เป็นไง <laughs> กลิ่นเป็นไง โอ้โห เป็นไง มี มีน้ำใจให้เพื่อนด้วย หืม
ไม่น่าแพ้เลย
ไม่น่าแพ้ โอ้โห อือหือ อื้อหือ เป็นไงรสชาติ
ช็อกโกแลตอร่อยกว่าอีก
ควักควัก ควักให้ด้วย ควักให้ผู้ชมด้วยนะ
เห็นไหมท่านผู้ชม
คือ อื้อหือ เป็นไง อื้อหือ
คลิปนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะ
<laughs> ทำไม ทำไมถึงห้ามลอกเลียนแบบ ช็อกโกแลตอะ ช็อกโกแลตหวานไม่ใช่เหรอ
ช็อกโกแลตหวาน
กะปิ กะปิโคตรเค็ม เฮ้ย คนชนะสะใจจริงๆอะ เอา เอาให้หมดเร็วๆ ทำใจ กำเกินฝืนทน
ร้อยแล้ว หมดแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย